Vous ou tu.
Vous ou tu วันนี้เราจะมาดูความแตกต่างนะคะ ว่าเราจะเลือกใช้ vous หรือว่า tu นะคะ tu ใช้สำหรับคนที่รักกันคู่รักนะคะ เพื่อนกันเพื่อนสนิทนะคะ คนในครอบครัว หรือว่าเด็กๆ หรือคนที่อายุน้อยคนที่สนิทสนมกับเรานะคะ ส่วน vous นะคะ ก็คือคุณหรือว่าพวกคุณใช้ได้ในสองความหมายนะคะสำหรับบุคคลหนึ่งคนหรือว่าเป็นกลุ่มนะคะ เราจะใช้เรียกแทนคุณ เพราะว่าเราจะให้เกียรติกับผู้ที่มีอายุมากกว่าเรา หรือสำหรับร้านค้า สำหรับ บุคคลที่เรารู้จักกันเป็นครั้งแรก หรือบุคคลที่เราไม่สนิทเพื่อเป็นการให้เกียรตินะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเรานะคะ